ถ้าเสร็จแล้วก็เวียนก็สามรอบนะพี่นะ
ครับสวัสดีครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ศูนย์การค้า
พี่สาวบอกแหม
อยุธยาปาร์คนะครับ
องค์ใหญ่ใหญ่เลยหลวงพ่อ
คือช่วงนี้เป็นช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนะครับ
นิมนต์ไปประจำที่บ้านหน่อยเถอะ
ก็ใกล้ใกล้จะถึงวันวิสาขบูชาแล้วนะครับ
รับรองครับให้สักองค์ก็ไม่มีโอกาสที่จะออกไป
ศูนย์การค้าเลยจัดนะครับมีให้มีการทำการสักการะ นมัสการพระบรมสารีริกธาตุนะครับ
ค่ารถค่ายกค่าเกณฑ์โอ้โห
แล้วก็มีรูปเหมือนนะครับ พระสงฆ์นะครับครูบาอาจารย์ที่เป็นที่เคารพนับถือนะครับขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ
ครับ ปล่อยให้ท่านนั่งอยู่ตรงนี้นะครับไม่ต้องเอาไป ยกไม่ไหว
ตรงข้างหน้านี้เป็นหลวงปู่ทิมนะครับ
ขนาดวันแรกนี่มาตั้งสร้างความมหัศจรรย์
ถัดไปนี่เป็นหลวงปู่ชอบนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ หลวงพ่อสดนะฮะ
ไอ้หนุ่มสิบคนสิบห้าคนแม้ดันยึกยึกยึกไม่ไป
และตรงกลางตรงนี้นะครับก็จะประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุไว้นะครับเป็นพระเกศาธาตุ
นั่งเฉยเลย พอไอ้หนุ่มตัวน้อยยกมือไหว้หลวงพ่อช่วยขยับหน่อยเถอะแหมห้าคนเท่านั้นขยับปึ๊บเข้าที่เลย
ส่วนด้านตรงโน้นนะครับ ก็เป็นหลวงปู่ทวดนะฮะ สมเด็จพุทธจารย์โต หลวงปู่มั่นนะครับ หลวงปู่สุข แล้วก็
เออไอ้หนุ่มน้อยเขาบอกว่าไม่รู้อย่างนี้ขยับต้องนานแล้วตอบหลวงพ่อ
หลวงพ่อปาน ครับ ก็จะจัดพิธีอย่างนี้ไว้นะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
เอาจริงครับวันนั้นวันแรกเลยนะมาตั้งอะไร
นะครับ
มาขยับกันก่อนที่จะตั้งพระขึ้นไปนี่
จนถึงสิบสี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ใครอยู่จังหวัดใกล้เคียงหรือว่าอยุธยานะครับก็เชิญชวนนะครับ
เออ
มาทำการกราบสักการะบูชากันได้นะครับ
เวียน ผ้าไตรเชิญด้านหน้าเลยนะ ด้านหน้าหลวงพ่อสดจะมีเจ้าหน้าที่ทันใจครับสิ่งของต้องการทันใดนี่ครับบนบานศาลกล่าวเทศทันใจใจนี่เดี๋ยวนี้แหมโด่งดังเหตุเออนู่นย่างกุ้งย่างกุ้ง ที่นู่นเขาชอบย่างกุ้งนะเขาไม่ย่างปลา อันนี้ใครล่ะแม่ยายหรือแม่ย่า แม่ยาย แต่ก็ยังมีเซียมซีนะครับท่านใดอยากจะรู้อยากจะ เขาเรียกว่าโชค เออขยับสองมือไม่ใช่มือเดียว เอาเชิญจ้าเชิญด้านหน้านี้เลยครับ แผนกผ้าไตรก็มีเจ้าหน้าที่ผ้าไตรแผนก เอ่อจุดสักการะครับธูปเทียนนี่ ก็มีเจ้าหน้าที่ธูปเทียน เพื่อความเป็นสิริมงคลใครได้เวียนแล้วก็เวียนเทียนนั่นแหละ นี่เขาเรียกว่าเวียน เป็นพุทธบูชา เรามาแล้วก็เวียนไปคุณพี่ เราได้พุทธถวายเป็นพุทธบูชาได้อานิสงส์โภคทรัพย์ปรารถนาความเจริญสุขความ มั่งมี ก็ขอเชิญ